เริ่มการรบเลย
มาเริ่มเลยละกัน
ไหนมึงอยู่ตรงไหนวะอ๋ออ๋อมึงอยู่ข้างกู
เอออยู่ไหนวะ ไหนวะ
เราต้องไปเราต้องไปธงแดงเหรอ
มันขึ้น เดี๋ยวข้างข้างตาหมีเหรอแล้วไหนอ่ะเดี๋ยวนะชื่อมันต้องขึ้นชื่อว่ายังไงอ่ะ
นั่นไงสัญลักษณ์สีเหลืองเห็นเปล่าเรือเหลืองคือเป็นพันธมิตรสีเขียวคือพวกเดียวกันสีแดงคือศัตรู
อ๋อเราคือเรือเหลืองใช่ไหม
ใช่
ประเดิมสักนัด
ไป เดินหน้า
ประเดิมสักนัดใช่ไหม
ไปเร็ว
ประเดิมสักนัด
เฮ้ยนั่นไงสัญลักษณ์สีเหลืองเห็นเปล่าเรือเหลืองคือเป็นพันธมิตรไอ้เวน
<laughs> ประเดิมสักนัด
อย่าเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยไปเลย
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าว no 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 นี่เป็นการชิงธงเอ้ย
โอ้ย <laughs>
Don't fire at your allies.
โอ้ยมันบอกว่าหยุดยิงนั่นคือเพื่อนของเรา <laughs> เอ้ยไอ้เฮียนนท์มึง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 เอาอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันก็ยิง ฉันยิง ฉันยิงขู่ฉันฉันยิงขู่
มึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันยิงขู่ฉันยิงขู่
มึงเก็บกระสุนไว้ยิงเพื่อศัตรูนู้นเราต้องไปสีไปธงสีแดงนนท์ มึงหักหัวยังมึงมึงหักหัวยังไงเนี่ยมึงหักหัวให้ไปทางทางธงสีแดงดิ
แล้วก็ใช่ไงแต่เรา
เฮ้ย
เดี๋ยวสิเราต้องเลาะเราต้องวิ่งเลาะเกาะเข้าใจถ้าเกิดเราไม่วิ่งเลาะเกาะ
อ๋อกดชิปกดกดชิปคือการซูม
โอ้ยนายนายเข้าติดตัวเดียวเลย
เฮ้ยศัตรูอยู่หลังภูเขาเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมหลักสิบกิโลอ่ะเห็นป่ะ เนี่ยผมกำลังวิ่งเลาะเกาะเพื่ออะไรเพื่อให้แบบเราเราแบบเรือประจันบานมันไปโผล่แบบไอ้เนี่ย
เฮ้ยนนท์
มึงสู้มันไม่ได้อ่ะ
ขวาเรามี ขวาเรามีเยอะเลยนนท์เอ้ยมีตัวหนึ่ง
เป็นป้อมนิ่งให้มึงไอ้ชิบหาย
ไอ้ ไอ้นนท์มันไม่โดนกูทำยังไงดีวะ
จุ๊บมันจุ๊บก๊อตมันจุ๊บก๊อตมันจุ๊บก๊อต
ไอ้เหี้ยมันไม่โดน
มันมันจุ๊บก๊อต
มันไม่โดน
มันจุ๊บก๊อต มันจุ๊บก๊อต จุ๊บก๊อต มันจุ๊บก๊อต
ไอ้เหี้ยมันไม่โดนมึงยิงให้มันโดนโดนหน่อยดีวะ แล้วมันเบรกเบรกเรือยังไงอ่ะ
จุ๊บก๊อต จุ๊บก๊อต เออกูโดนแล้วโอ้ย ไอไอคันไอหลักห้ากิโลเมตรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอเชี่ยโถ่เอ้ยผมว่าทำไมเรือผมแปลกๆอ๋อชิบหายกูอยู่กลางวงเลย ถอย กูถอยกูถอย ถอยข้ามถอยก็ถอยข้ามถอย
เออ
เนี่ยเนี่ยโดนซะไอ้สัตว์ โดน โดน โดน
โดน
โดน
โดนโดนเข้าไปครับ
ไอ้เหี้ยมันบวกกันเลยเว้ยมันชนโอ้ยโอ้ย
นนท์มึงอย่าไปไกลนนท์
ไอ้เหี้ย
เราจอดยิงเราจอดยิง
เห็นไหม
กูยิงอยู่
ฉันถอยอ๋อฉันถอย
กูยิงอยู่
ฉันถอยอยู่ ฉันถอยอยู่
มันจุกมันจุกมันจุก โดนมันโดนมันโดนมันโดน
โดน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 น้ำอีกควาย
โดนโดนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ขอ last shot
เออสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนนท์
ฉัน last shot กูขอ last shot
เฮ้ยน นท์มึงขวางทางเรือมึงขวางปืน
กูกูขอ last shot last shot ว้าว
ไอ้นนท์มึงเอา last shot กูไป
Our team has taken the lead.
เฮ้ยนนท์ เราเราต้องเดินหน้านะ
ฉันฉันฉันเข้าใจไหมฉันกำลังเร่งเครื่องอยู่
มัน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 มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังภูเขาเห็นเปล่า พร้อมกับเพื่อนเรา
ฉันเห็น ฉันกำลังชาร์จไปฉันชาร์จอยู่
เพื่อนเรามันกำลังยึดอันนั้นอยู่อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเรือมันชนกันไหมทิเคโคตรรุนแรงเลยอ่ะ
ใช่เหรอ กูซูมยิงไอตัวเมื่อกี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ มันชน คือคือเราเราหันเรือไปทางเอ่อทิศทิศที่อะไรวะ เราเราสมมติเราทิศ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 
เออโดนเข้าไปดีหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เออโดนเข้าไปดิครับ สวนมันปะวะ โอ้โหเต็มเต็มครับห้าร้อยกว่า
อ๋อ อ๋ออันเนาะ
โอ้โห ห้าร้อยครับผม
อันเนาะ อันเนาะ อันเนาะโดนด้วยเหรอวะ
นนเรือมึงมีปืนไหมเนี่ย
มี
<laughs> ยิงมันดิ
แต่ก็ยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนนท์มันมันอ้อมมันอ้อมซ้ายมา มันอ้อมซ้ายมาเต็มเลยนนท์ช่วยกูด้วย
ไม่รู้
มึงมึงมึงช่วยกูก่อน
ตาหมี หมีมาหมี หมี หมีเป็นคนระเบิด
มึงช่วยกูเร็ว
มาคนถอนหายใจแล้ว
เอ้ย
ตาหมีถอยมาเร็ว
กูกำลังไป มาดิมาดิมาดิสามร้อยนะ
ๆร้อย สองร้อย
มาดิโอ้ย มาดิสามร้อยนะกูหนีอยู่กูหนีอยู่
ตาหมี ตาหมี หนี โอ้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 มันหากูแล้วมันหากูแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอยละ
มาดิมาดิเอ้ยมันจะตายแล้ว นี่ไงสามร้อยหกสิบสี่
ชิบหายแล้วนะ
นี่ไง ระเบิดไปหนึ่งระเบิดไปหนึ่งฝีมือกู
เดี๋ยวนะแล้วเราจะเปลี่ยนปืนยังไง
กดเลขไงมันเราไม่เรามีแค่ปืนเดียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมัน
ฮะ
We've destroyed an enemy cruiser.
ตายแล้ว มันโดนระเบิดกูตายเลย
เอ้ยมันจะชน เร็วเร็ว เร็วแม็กอ่ะมาไอ้สัตว์พวกมึงเอามึงแจ๋ง
นี่ไง กูจอดยิงนะกูจอดยิงนะ
เก่งเจ๋งเลยเฮียต้นตีเลยสัตว์มา กู พี่กาย
ไอ้นนท์
จบแล้วเหรอเราชนะเหรอ
ใช่เราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยจะปิดงาน
ไปไปออกรบออกรบลุยต่อลุยต่อ
เดี๋ยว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 เราเราได้เรือลำใหม่แล้วนะจะได้เรือลำใหม่นะ
อะไรอ่ะ ไหน ไหนอ่ะ
อย่างเช่นอันนี้ไงชื่อเออเดซเซนเดซเซนเดซเซน
มันขาเท่าไหน
มันคลาสเดิมมันเรือประจันบานนี่แหละแต่มันมันมีปืนได้สองกระบอกเลยมันมีปืนยิงธรรมดากับปืนเจาะเกราะ
เฮ้ยกูมันอยู่ไปเอาที่ไหนอ่ะ
ใช้ของอเมริกาเราอย่างนี้จะได้เออเชสเตอร์
ไอ้เหี้ยกูเลือกเรืออเมริกามาแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่ตอนเนี้ยมึงเคยดูไททานิกใช่ป่ะหนังอ่ะ
อ่าฮะ
เออเรือไททานิกเนี่ยมันมีสามปล่องใช่ป่ะข้างบนหัวมันอ่ะสามหรือสี่
นี่ผมก็สามป่อง
กูมีสี่ปล่องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไปออกรบเย็ดแม่อายชิบหายเลย
มันเรือนนี้มันมีเจาะเกราะ
มาแล้วกูมีคำถามอย่างหนึ่งที่กูที่กูอยากจะถาม
กระสุนสอง ครับ
ฝั่งไหนคือฝั่งอันไหนคือด้านหน้าของเรือวะ
อ๋อเราเราแค่กดเราแค่กดเดินหน้า สมองจะอยู่ด้านหน้าฮะสมองจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ
สมออ่าโอเคกูเจอสมอแล้วแต่กูไม่มีสมองนะ
สมอ อ่าสมองอยู่หน้าเรือ สมอง
<laughs> สมองกูไม่มีเท่าไหร่ตอนนี้มันดึกแล้วไงกูไม่ค่อยมีสมองไง
Action stations.
มึงมึงคิดว่าศัตรูอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะคืออะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
มันคือไอ้นี่ไงปืนไงขอขอขอ
แล้วแล้วแล้วเราจะยิงยังไงอ่ะเราก็ยิงก็ยิงหมด
ก็กดเลขไงถ้ามัวจะใช้เลขสองก็กดเลขสองไง กูอยากลองอ่ะ
ไม่ใช่นะ วิ่งเรือโคตรเร็วเลย เดี๋ยว
เอ้ยทำไมมันโหลด โอ้โหเรือกูโหลดอย่างช้าเลยเว้ย
เห็นไหม เรือผมอ่ะประเด็นก็คือว่า เดี๋ยวเรือตรงนี้ไหนวะ
เฮ้ย นนท์เราจะออกขวาดีกว่ากูว่าเราออกขวาแล้วค่อย
นี่ไงผมวิ่งวิ่งออกขวาอยู่ดิ
ค่อย เฮ้ย เหมือนศัตรูอยู่หลังหินน่ะ เฮ้ยกูเห็นศัตรูลำไร
โอ้ ไปทางขวาตะหมีไปทางขวาด่วนเลย
จะถึงเหรอวะ
โอ้โอเค
ไม่ถึงว่ะ เฮ้ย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 นนท์นนท์เล่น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 ลุมลุมลุยตัวนี้ก่อนตัวตัวเนี้ยตัวหลังเขาตัวแรกตัวขวาเนี่ย อ้อมอ้อมอ้อมเข้าช่องช่องแคบมะละกานะเห็นเปล่า
โดนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากำลังสมาธิ สุดๆไปเลย
ตั้มไอ้เหี้ยไม่โดน นนนนมันพุ่งหัวมาแล้วนน
อุ้ยเสียงปืนมันตัด โอ้โหพันห้าไอ้เหี้ยอย่างแรง
เฮ้ยไอ้เหี้ย ย้อยย้อยข้ามเขา
สี่
ย้อยข้ามเขาไปไอ้เหี้ย
พันเจ็ดร้อย
เออเท่าไหร่วะ
เชี่ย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 
ลุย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 เข้าไปเลยลุยเข้าไปเลย
เดี๋ยว
เออกูยิงอยู่กูช่วยยิงอยู่
นี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันพยายามชนนนท์มันพยายามชนมึง นนท์มันหันหัวชนมึงแล้ว
Don't fire at your allies.
เอาดิมาเลย
นนท์อย่าไอ้นนท์อย่ามึงเชื่อกูเราเราไอ้นนท์มึงขวาง ทางปืนกู
Don't fire at your allies.
โถ่ไอ้โง่เอ้ย มึงไม่น่าพีชีพตัวเองนี่
เรื่องสุดท้าย
Torpedoes, direct front.
ไม่เป็นไรเราเป็นท่านผู้ชมได้
ไอ้ มึงโยนเกม
อ่าเดี๋ยวดูครับ ไม่ได้โยนก็คือจังหวะนี้คือเรากดชิปมันไปหน่อย เดี๋ยวอ่าอ่าอ่า
โอ้
เดี๋ยวพี่หมี TV
ยยิงมันเอ้ยไม่โดน เออไอ้เหี้ย กระสุนกูเหมือนแบบไอ้เหี้ยยิงแบบ
ผมว่าเนี่ยเยอรมันปืนเยอะครับยิงตุ้ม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  ตุ้ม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  เอ่อชิปกดมุมกล้องอิสระ
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เวทเรื่อง ไหนไหนวะ โอ้โหชน คือชนกันแบบดูเดือดกันมากอ่ะเนี่ย
Our team has taken the lead.
โอ้ย
ตะหมีโดนแล้วเว้ย
ใครยิงกูไอ้เหี้ย
ตะหมีจะบวกเกาะตะหมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมัน โอ้มันมันชนพีชีพเลยอ่ะ
ใช่มันจะมีเรือประจันบานเรืออะไรวะ เรืออะไรไม่รู้อ่ะมันจะมีรูปเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็คือถ้าชนเสร็จปุ๊บมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เรือจะไม่พังเว้ยแต่เราพัง ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องไปดูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราทีมเราทีมเราเหลือแค่ <coughs> ทีมเราเหลือตั้งเยอะ
เออไอ้ฟังมันพูดเถอะจะมีไปยึดธงไป เลี้ยวขวา
ป่าเนี่ยนะ
เออเลี้ยวขวายึดธงไป
เราไม่ยิงมันเหรอ
มันต้องยิงเลยเอาธงก่อน เอาแต้มก่อน
เฮ้ย
รอให้
จะดีเหรอ
ดีโอ้โหตาหมีได้แต้มนะ
เชี่ยมัน
เนี่ยถ้าเกิดตาตาหมีเดินหน้าแล้วก็หมุนหันมุมกล้องมาทางด้านหลังครับยิงเอาเออแล้วก็ไปยึดธงเพื่อนเห็นไหมว่าเพื่อนก็เพื่อนว่าเพื่อนว่าเพื่อนไปยึดธงเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ยึดธงมันซะ
เออมาดิกูยิงได้นะ มันเข้าไปหลังหินแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายึดเรายึดธงไปก่อนเพราะว่า มีมันมีอยู่สองลำฝั่งนั้นน่ะเห็นไหม
ตีวงตีวง ตีวงเออ
พอ มันจะมีไอ้ตัวสามเหลี่ยมเห็นตาหมีแต่มีเห็นตัวสามเหลี่ยมไหมสามเหลี่ยมกำลังชาร์จละชาร์จเพื่อเพื่อเพื่อจะไปชนเรือละ
ฮะ ตัวสามเหลี่ยมคืออ๋อ ไอตัวสามเหลี่ยมคือเป็นตัวตัวแท้งเหรอ
ไม่เชิงแทงอ่ะมีความรู้สึกว่าคือไอตัวสามเหลี่ยมตอนนี้ผมเช็คข้อมูลมันมันความเร็วมันดูสูงมากอะนะนั่นไงเรียบร้อย
นี่ไงระเบิด